พบกับไลฟ์สดทั้ง 5 วันแบบไม่ซ้ำใครผ่าน Facebook Shop at 24 ทุกวันเวลา 10 นาฬิกาขนสินค้าราคาพิเศษให้คุณได้เลือกช็อปอย่างจุใจอาทิ วันจันทร์ Monday Lady ครบเครื่องเรื่องของผู้หญิง วันอังคาร Tuesday Baby เพราะลูกคือคนสำคัญหลากหลายของใช้ของเล่นให้คุณแม่ได้ช็อปแบบจุใจ วันพุธพุธลดโหด สินค้าราคาพิเศษจำนวนจำกัดรีบซื้อก่อนหมดอดช็อป วันพฤหัสพฤหัสลดอย่างแรงแซงทุกทางขนเยอะจุใจแน่นอน วันศุกร์สุขสมาร์ท สุขภาพดีไปพร้อมกับสินค้าที่คุณเองก็ยังทึ่ง จัดมาให้แบบนี้ตลอด 5 วันเต็มอย่าลืมกด See First Facebook Shop at 24 ไว้ด้วยนะคะ ได้เหรอ และเช่นเดิมค่ะวันนี้ กลับมาอีกแล้วหลายๆคนเนี่ยก็แบบ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันไปไหนเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปทำไมต้องบอกว่าเจอกันทุกวันไงวันนี้คือวันอังคารเราอยู่กับโปรโมชั่น Tuesday Baby Baby and Mom นั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับการแต่งตัวของเราในวันนี้นะคะก็ดูมีความคุณแม่นะคะเราเป็นคุณแม่ยุคใหม่ที่แซ่บมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Shop at 24 ของเรานะคะจะมาให้คุณซื้อ ทำไมใช้คำพูดแปลกๆวันนี้มีสินค้าให้คุณมาซื้ออย่างนี้ดีกว่าสินค้าสำหรับอะไร น้องๆหนูๆวันนี้จะโฟกัสที่น้องๆที่เป็นผู้หญิง หลายๆบ้านอาจจะมีน้องๆหนูๆที่แบบว่ากำลังเริ่มเป็นสาวที่จะต้องมีเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อชั้นใน เสื้อบางทรง ใส่ไว้แบบไปโรงเรียนหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆวันนี้ Shop at 24 และจินตนาเขามีโปรโมชั่นพิเศษมาให้คุณสั่งซื้อได้แล้ววันนี้กับ Tuesday Baby นะจ๊ะแต่ก่อนอื่นเลยเมื่อวานค่ะหลังที่เราจบไลฟ์ไป มีคุณเบสค่ะคุณเบสเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะน้อยใจ ว่าดิฉันน่ะจบไลฟ์แล้วดิฉันไม่ได้คุยกับเขาต่อ คุณเบสเมื่อวานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเราเป็นวันพืชมงคลใช่ไหม พืชมงคลเป็นวันพืชมงคลเราก็แบบว่าเล่นแคมเปญกับลูกค้าว่าเอ้ยคำคมวันพืชมงคล หลังจากที่นั้นเราก็เล่นเล่นเล่นไปเสร็จคุณเบสมาเล่นแล้วเราปิดรายการพอดีเราก็เลยขออ่านคำคมวันพืชมงคลประจำปี 2564 ของคุณเบสส้มซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรา คุณเบสให้คำคมไว้ว่า พระโคกินสุกี้เรียกพระโคคา พระโคกินน้ำอัดลมเรียกพระ โคลา พระโคหอมเรียกพระโคโลนเข้าใจคิด พระโคป่วยเรียก พระโคป่วยหนักเรียกพระโคม่า <laughs> เข้าใจคิดยังไม่หมดนะคะ พระโคกินกิมจิเรียกพระโคเรียอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ชอบอันนี้ชอบ พระโคเป็นนักสืบเรียก พระโคนันความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนี่ได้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  และสุดท้ายอันนี้แบบ อันนี้น่ารัก พระโคเซ็กซี่เรียกพระโคติพระโคโยตี้ <laughs> คุณเบส วันนี้วันอังคารดิฉันกลับมาอ่านคำคมของคุณให้แล้วที่เมื่อวานที่คุณไม่ได้อ่านที่ฉันไม่ได้อ่านของคุณไป ถ้าคุณเบสรับชมอยู่วันนี้วันอังคารคุณเบสยังคงอยู่กับเราก็มาข้างล่างได้วันนี้ไม่มีคำคมวันนี้ไม่อยากเล่นอะไรวันนี้ไม่มีอารมณ์เล่นคำคมเลยทั้งสิ้นเพราะวันนี้เนี่ยอยากจะมาขายของ มานำเสนอว่าอันนี้เป็นสินค้าใหม่ที่ตอนนี้ทางจินตนาเขามีออกมาสำหรับน้องๆหนูๆที่ช่วงนี้กำลังใกล้เปิดเทอมหรือใครที่กำลังมองหาแบบว่าเสื้อชั้นในแล้วก็เสื้อบางส่งให้กับน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่วันนี้จินตนาเขาจัดให้แล้วราคาพิเศษเพียงแค่125 บาท139 35 บาท แพงสุดแล้วเนาะแล้วก็มีตัวกางเกงในด้วยเพียงแค่95 บาทเองเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ตัวแรกตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นเสื้อชั้นในสำหรับน้องๆหนูๆอันนี้จะเป็นเสื้อชั้นในเอาเราหยิบอันนี้นะเสื้อชั้นในนี่ถูกต้องใช่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเสื้อชั้นในเป็นเขาเรียกคอลเลกชันอะไรนะจิมมี่ยัมมี่นี่จ้าเดี๋ยว pop up ขึ้นด้านล่างให้เลยนะจ๊ะตัวนี้นะคะเป็นเสื้อชั้นในสำหรับน้องๆหนูๆเดี๋ยวเราขอใส่เข้าไปในมือมาจะได้เห็นง่ายๆนี่แล้วเผื่อได้หมุนด้วยไง ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อชั้นในสำหรับน้องๆหนูๆที่เริ่มมีทรงแล้ว แล้วก็แบบว่าสามารถปรับด้านหลังเนี่ยได้2ระดับนี่ให้ดูชื่อมีปรับได้2ระดับ ตัวนี้นะคะเรามีให้คุณเลือกสั่งซื้อได้ถึงไซส์ตั้งแต่ 30A จนถึงไซส์ 38A ตัวนี้นะคะวันนี้โปรโมชั่นก็คือ135 บาทสั่งซื้อแล้วคุณจะได้รับแต้ม All Member Point ไปถึง 39 แต้มกูเยอะนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะของเขาเนี่ยเป็นบาร์ไร้โครงมีตะขอด้านหลังหมุนให้ดูเป็นผ้าคัตตอนนะคะเนื้อนุ่ม มีฟองน้ำใยสังเคราะห์เต้าซับฟองน้ำทำให้น้องๆหนูๆที่ใส่เนี่ยรู้สึกถึงความสบายไม่ระคายเคืองรวมถึงนะคะรองรับทรวงอกที่เริ่มขยายตัวของน้องๆได้อย่างดีเยี่ยม ให้ดูความนุ่มของเขา close ไปใกล้ๆนี่จ้ะ นุ่มมาก ตัวที่พิธีกรถืออยู่นี้นะคะไซส์ที่นำมาให้ชมวันนี้เป็นไซส์เดี๋ยวดูก่อนไซส์อะไรวะ <laughs> 32A ก็คือไซส์เล็กสุด นี่ไซส์เล็กสุดนะคะ 32A นี่ดูตึ๊บ นี่ 32A ผ้า cotton อย่างดีน้องๆหนูๆใส่แล้วคือนี่ขนาดเราเป็นแบบว่าเราผู้ใหญ่เราจับแล้วเรารู้สึกเลยว่าแบบน้องๆใส่ก็ต้องสบายแน่ๆเลย135 บาทสามารถปรับสายด้านหลังได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะสำหรับจินตนาเป็นคอลเลกชันจิมมี่ยัมมี่โอ้น่ารักมากเลยอ่ะนี่ได้เดี๋ยวเราจะมีรูปขึ้นตัวป๊อปตรงนี้ให้ด้วยนะจ๊ะว่าเป็นไซส์แบบไหนรวมถึง chart size ด้วยนะคะก็สำหรับน้องๆหนูๆที่มีรอบอกตั้งแต่ A32 จนถึง A36 สามารถเลือกใส่ได้เลยและที่สำคัญเขาก็ปรับระดับนี้ได้ด้วยนี่ ก็ปรับได้ ใครตัวเล็กตัวน้อยไหล่แคบไหล่กว้างก็คือปรับได้เลยสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ และที่สำคัญนะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปหลายๆตัวเนี่ยสามารถกรอกโค้ดส่วนลดให้ได้ด้วยนะจริงๆนั้นเนี่ยซื้อให้ครบ5ตัวเลยก็ได้นะซื้อกันน้องๆใส่ครบ5วันไปโรงเรียนเลยก็ได้นี่ ผ้านุ่มใส่สบายซักทำความสะอาดง่ายด้วยเขามีฟองน้ำด้านในสำหรับด้านหน้าให้ใส่แล้วรู้สึกว่าแบบ สบายนี่ตัวด้านในตัดเย็บอย่างดีเนียบ ตะเข็บนี่คือเนียบมากและที่สำคัญนี่ตะขอเขามีให้ปรับให้2ระดับ ตึ๊บ นี่จ้ะ ปรับได้2ระดับ นี่ จริงๆมองไปมองมาก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็ได้อยู่นะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นชุดเขาเรียกเสื้อชั้นในนะคะจินตนารหัสตัวนี้ก็คือ JBF835 อันนี้สีขาวถ้าคุณไป search ที่อื่นๆราคาไม่มีทางได้135 บาทแน่นอนวันนี้ ShopAt24 จัดให้แล้วนะคะตัวละ135 บาทไปซื้อที่อื่นวันนี้ก็คือราคา เกิน150แน่นอนนี่จ้ะ อยากให้ดูใกล้ๆด้านหน้านี่เขามีอะไรรู้ไหม นี่สกรีนลายแบบ yummy ก็คือด้านหน้านี่อันนี้เป็นอะไรข้าวยำเกาหลี นะน้องๆก็มีความสุขนะสำหรับใส่เนี่ย ดิ น่ารักจังเลย <laughs> นี่นะว้ายทำไมเอาดิฉันเตะขากล้องขอโทษเตะขากล้องตัวเองเอาใหม่เอาใหม่โอเคเรียบร้อยได้รอด อ่ะ เดี๋ยวขอขยับหน่อยนะเตะขากล้องตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวก็อย่างเงี้ยแหละทำเองทำทุกอย่างเลยอ่ะนี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับตัวแรกนะคะตัวนี้นะคะเป็นเสื้อชั้นในแบรนด์จินตนาเป็นสินค้าใหม่ที่ขายอยู่ใน ShopAt24 ของเรานะคะวันนี้ Tuesday Baby ในราคาเพียง135 บาทเท่านั้นเองคลิกสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ใครที่รับชมอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณเนี่ยอยู่กับเรา สามารถคลิกสั่งซื้อได้เลยและที่สำคัญเก็บโค้ดส่วนลดไว้ด้วยนะจ๊ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ วันนี้จินตนาเขาจัดมาให้แล้วสำหรับอีกชุดหนึ่งอันนี้จะเป็นสำหรับน้องๆที่เริ่มมีทรง เริ่มแบบว่ายังไม่ได้มีทรงเหมือนต้องถึงขั้นต้องใส่ชุดชั้นใน แต่เขาก็อยากที่จะแบบว่า protect น้องๆ หนูๆ เด็กๆ นะคะ สามารถใส่ได้เลยตั้งแต่แบบเด็กๆ แบบเขาเรียกว่าเด็กแบบป.6 ขวบ 7 ขวบอะไรอย่างงี้เนาะก็ใส่เป็นเสื้อเขาเรียกเสื้อบางทรงได้เลยนะคะ มีไซส์ให้เลือก L M L X L เอ้ย M L L L แล้วก็ XL ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันนะคะ จากจินตนาเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคอลเลกชันจิมมี่ยัมมี่ตัวนี้จะเป็นเสื้อทับนะ แต่ถามว่าเรียกจริงๆมันคือเสื้อบางทรง ถ้าเสื้อทับเนี่ยก็จะยาวไป ตัวนี้เป็นเสื้อบางทรงนะคะ อันนี้ผลิตจากผ้า cotton ที่นุ่มสบาย น้องๆใส่แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบสวมใส่ง่ายสะดวกสบาย นี่ เป็นบาร์ที่แบบเป็นบางทรงนะคะสำหรับสวมศีรษะนี่ตัวเต้าด้านหน้านะคะเขามีฟองน้ำแบบตัวเมื่อกี้ให้เลยนะคะเขามีฟองน้ำให้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าใส่แล้วจะแบบรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย <laughs> เนาะและที่สำคัญนี่ด้านหลังเขามีนี่ด้วยจ้ะ อันนี้ชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาเป็นคอลเลกชัน Yummy ก็คือนี่ ด้านหลังของเขามีน้องสกรีนน้องแมวเป็นอันนี้เป็นซูชิ อุ้ยน่ากินน่ะ น่ารักมากเลยที่ต้องถืออยู่นี้นะคะ จะเป็นไซส์ M คุณสามารถเลือกสั่งซื้อให้น้องๆ หนูๆ ได้เลยนะ เป็นแบบ M L L L X L นะคะ เดี๋ยว size chart เราจะขึ้นให้ด้านข้างนะคะ ว่าไซส์เนี่ยเป็นลักษณะแบบเหมาะสำหรับน้องๆ หนูๆ ไซส์ไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ใส่รู้ไซส์น้องๆ หนูๆ แล้วก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ราคาวันนี้เพียง 125 บาท ซื้อไปหลาย ๆ ตัวได้เลยค่ะ โปรโมชั่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ นี่ตัวด้านล่างของเขานะคะ ยางยืดก็คือนี่ยืดดีมาก พอเข้าไปอย่างนี้แล้วรู้สึกเหมือนกางเกงชั้นในอันถ้าต้องยืดขึ้นมา อันนี้คือเสื้อรองทรงบังทรง <laughs> เสื้อบังทรงนะคะ นี่สำหรับตัวนี้นะคะ 125 บาท สั่งซื้อวันนี้คุณจะได้รับแต้ม All Member Point ถึง 36 แต้มฝากด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือเสื้อบางทรงนี่ แต่จริงๆ ถ้าน้องน้องๆหนูๆบางคนแบบใส่อยู่บ้านหรือแบบใส่สบายๆวันสบายๆตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเขาเป็นแบบสวมหัวลงไปเลยนี่ผ้านิ่มมากอยากให้กล้องดูใกล้ๆ นุ่มมากแล้วด้านใน แบรนด์จินตนาเขาคือ the best เรื่องของ cutting อยู่แล้ว ตัดเย็บนี่ไม่มีเส้นด้ายที่หลุดลอดออกมาสักตะเข็บหนึ่งเลยนะ นี่ที่เราดูคือแบบดีมาก นี่ อันนี้คือไซส์ L อ๋อเดี๋ยวขอโทษขอโทษนี่ไซส์ L ไซส์ L ก็สามารถเลือกได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น size chart ไว้ให้นะคะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยที่มีรอบอกไหล่ยังไงก็ควรจะใส่ไซส์ไหนบ้างนะคะที่ถืออยู่นี่คือไซส์ L เราก็ใส่ได้พอดีเลยเนาะ <laughs> สงสารตัวเองอะเอาเสื้อในน้องหนูๆมาทาบแล้วก็รู้สึกว่าใส่พอดี ใครที่เข้ามาแล้วนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้คุณอยู่กับ Tuesday Baby และวันนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะชุดชั้นในเด็กนะคะแบรนด์จินตนาวันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยกัน3รายการนะคะก็คือเป็นเสื้อชั้นในเสื้อบางทรงและสุดท้ายจ้ะ นี่เลยอันนี้เป็นกุงเกงใน <laughs> ถ้าเดี๋ยวน้องๆหนูเรียกกุงเกงในนะคะอันนี้เป็นกุงเกงในแนะนำว่าถ้าซื้อไปแล้วนะคะซื้อไปให้ครบคอลเลกชันจิมมี่ยัมมี่เลยอันนี้จะเป็นกุงเกงในนะคะ สามารถที่จะให้น้องๆหนูๆเนี่ยสวมใส่ได้อย่างสบาย ไซส์ที่ถืออยู่นี่ก็คือไซส์ L นะคะเขามี S M L นี่ ในวันนี้นะคะราคาเพียงตัวละ65 บาทนี่เป็นคอลเลกชันที่ออกมาแบบของยัมมี่ จิมมี่ยัมมี่เนาะ cotton เช่นเดียวกันค่ะสวมใส่สบาย เป็นทรงบิกินี่ขอบเล็กนี่ยางให้ดูยางตึ๊ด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  มีลายการ์ตูนด้านหลังด้วยจ้า ทั้งชุดชั้นในเสื้อแล้วก็กางเกงในนะคะของเขาทำมาจากผ้า cotton ที่คือใส่สบายนี่ขนาดเราจับอยู่แล้วเรารู้สึกว่าแบบสบายนะน้องๆหนูๆก็คือใส่แล้วก็ ไอ้นี่มากเลยไม่รู้สึกระคายเคืองนี่ตึ๊ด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 อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะขึ้น size chart ให้ด้านข้างนะคะคุณสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยอันนี้มี S M L แล้วก็ XL นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ง่ายๆเลยสบายๆมากเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวจะใกล้จะเปิดเทอมแล้วหรือถ้ายังไม่เปิดเทอมก็สามารถสั่งซื้อให้น้องๆหนูๆไว้ใส่ได้เพราะว่าเด็ก สมัยนี้โตเร็วมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เราให้เขาใส่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเขาเนี่ย ตัวละ100กว่าบาทนี่คือถือว่าทำให้น้องๆหนูมีความสุขนะเพราะว่าเด็กสาวๆเนี่ยเวลาใส่แบบเขาเรียกว่ามีเสื้อบางทรงหรือเสื้อก็เขาก็จะเกิดความมั่นใจอันนี้คือจากความรู้สึกตัวเองแล้วที่สำคัญก็คือเขาจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้โดยที่แบบสบายไม่ต้องมานั่งแบบอุ๊ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อ๋อย้ำนะคะวันนี้คุณสามารถสั่งซื้อชุดชั้นในจินตนาของเราวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราโชว์อีกสักรอบหนึ่งว่าเรามีอะไรบ้าง อาใส่เข้าไปในมือเลยจ้ะนี่ ตึ๊บ ด้านซ้ายของตองนะคะจะเป็นเสื้อ ในไซส์ตั้งแต่32จนถึง38สำหรับน้องๆหนูๆที่เริ่มมีทรงแล้วนะคะ135 บาท ถูกใช่ไหมถูกใช่ทีมงานเราพูดถูก135 บาทส่วนถ้าเกิดน้องๆหนูๆที่เป็นแบบเสื้อบางทรงนะคะตัวนี้ เป็นสวมหัวนะคะวันนี้ราคา125 บาท นี่มีไซส์ให้เลือกแล้วคือ M L L L แล้วก็ XL นี่ นี่จ้าวันนี้นะคะ จินตนาเขาจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่น Tuesday Baby นะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เรามอบให้นะคะ รวมถึงสามารถโทรหา call center ก็ได้ inbox หา Facebook ก็ได้ อุ้ย inbox มีเบอร์ด้วยมีเสียงด้วยเหรอทีมงานไม่มี inbox ใน Facebook ก็ได้ หรือคลิกที่เว็บไซต์ ShopAt24 ของเราก็ได้นะคะ เพียงแค่คุณซื้อสินค้าให้ครบตามยอดการสั่งซื้อคุณก็จะได้รับส่วนลดไปตาม tier ที่คุณซื้อนะคะ ย้ำว่าส่วนลดมีให้คุณเลือกซื้อและลดถึง 150 บาท ส่วนลดนี้จะใกล้หมดแล้วนะคะ เหมือนวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายด้วย เพราะว่าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย ซื้อไปเลยค่ะบ้านไหนมีสาวๆ น้องๆ หนูๆ นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันจากจินตนาเขาจัดมาให้แล้ว อันนี้เป็นสินค้าใหม่ที่มีโปรโมชั่นร่วมกับ Shop at 24 ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกัน อันนี้มาเร็วเค็มเร็ว มาเร็วเค็มเร็วมากเพราะว่าอะไรอยากให้รีบไปซื้อสำหรับพรุ่งนี้เราเจอกับอะไรพรุ่งนี้เราเจอกับพุธลดโหดพุธลดโหดสำหรับพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้เราก็เอาใจแม่บ้าน ช่วงนี้คุณ work from home ใช่ไหมกำลังอะไรเห็นบ้านอยู่บ้านบ่อยๆ อยู่บ้านนานๆ ทั้งวันรู้สึกบ้านรก กำลังมองหากล่องอเนกประสงค์ไว้เก็บสินค้าต่างๆ จิปาถะ หรือกาต้มน้ำที่บ้านเสียใช่ไหมวันพรุ่งนี้มีราคาพิเศษ พุธลดโหด2สินค้าที่ทำให้คุณจะต้องควักเงินในกระเป๋าซื้อเพราะว่ามันถูกจริงๆ แล้วเจอกันพรุ่งนี้พุธลดโหดสำหรับวันนี้ Tuesday Baby และจินตนา จิมมี่ยัมมี่เดี๋ยวเอาหลุดจิมมี่ยัมมี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พบกับไลฟ์สดทั้ง 5 วันแบบไม่ซ้ำใครผ่าน Facebook Shop at 24 ทุกวันเวลา 10 นาฬิกา ขนสินค้าราคาพิเศษให้คุณได้เลือกช็อปอย่างจุใจอาทิ วันจันทร์ Monday Lady ครบเครื่องเรื่องของผู้หญิง วันอังคาร Tuesday Baby เพราะลูกคือคนสำคัญหลากหลายของใช้ของเล่นให้คุณแม่ได้ช็อปแบบจุใจ วันพุธพุธลดโหด สินค้าราคาพิเศษจำนวนจำกัดรีบซื้อก่อนหมดอดช็อป วันพฤหัสพฤหัสลดอย่างแรงแซงทุกทางขนเยอะจุใจแน่นอน วันศุกร์สุขสมาร์ท สุขภาพดีไปพร้อมกับสินค้าที่คุณเองก็ยังทึ่ง จัดมาให้แบบนี้ตลอด 5 วันเต็มอย่าลืมกด See First Facebook Shop at 24 ไว้ด้วยนะคะ